เอ้าเพลงที่ได้ขอกันไว้ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พวกเราทีมงาน Home for You จะพามาชมบ้านสวยๆนะครับ อยู่ในเขตติดตัวใจกลางเมืองปลวกแดงเลยนะครับ แล้วก็โครงการนี้มีบ้านให้เลือกสามแบบสามสไตล์เลยนะครับ แล้วก็เป็นบ้านที่หน้าตาสวยๆทุกแบบทุกสไตล์เลยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ จะบอกว่าบ้านตรงนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทนิดๆเองนะครับ แล้วก็แถมเงินทำทุนให้สูงสุดหลายแสนบาทเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีแล้วก็ประวัติดีนะครับ ตรงนี้เป็นโครงการของ เอส พี New Home นะครับมีบ้านทั้งหมด สี่สิบสาม หลังนะครับ แล้วก็มีบ้านให้เลือก สาม แบบ สาม สไตล์นะครับ เป็นบ้านแฝดนอร์ดิก แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวโมเดิร์นอีก สอง แบบนะครับ แล้วก็ตรงนี้อยู่ใกล้กับตรงไหนบ้างเอ่ย ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนอรวินนะครับ เดินทางเพียงแค่หนึ่งนาทีเองจ้ะ จะบอกว่าตรงนี้นะครับ อยู่ติดตัวเมืองปลวกแดงเลยครับ แล้วก็ใกล้แยกมาบเตย ตรงนี้เดินทางเพียงแค่หนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับตลาดนัดวังตะผิน เดินทางเพียงแค่สามนาทีเองจ้ะ และถ้าหากว่าจะเดินทางไปห้าง ซี เค Plaza นะครับ ตรงนี้เดินทางเพียงแค่ห้านาทีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับวัดไพศาลเดินทางเพียงห้านาทีเหมือนกันจ้ะ แล้วก็ถ้าเป็นตลาดบนตลาดล่าง โรงเรียนปลวกแดง โรงเรียนบ้านมาบเตย โรงเรียนบ้านปลวกแดง แล้วก็สถานีตำรวจภูธรตัวเมืองปลวกแดงนะครับ ตรงนี้เดินทางเพียงแค่ห้านาทีเหมือนกันจ้ะ แล้วถ้าหากว่าจะเดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมอีเทิร์นซีบอร์ดนะครับ ตรงนี้เดินทางประมาณหกกิโลเมตรเองนะจ๊ะ การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ น้ำไฟนู่นนี่นั่นดีทุกสิ่งอย่างเลยจ้ะตรงนี้ อ่ะอีกนิดนึง แล้วก็ทำเลตรงนี้ใกล้กับนิคมอมตะซิตี้เดินทางเพียงแค่สิบหกนาทีเองจ้ะ แล้วก็ถ้าเป็นนิคมเหมราชบ่อวินนะครับ เดินทางประมาณยี่สิบนาทีจ้ะ แล้วถ้าหากว่าจะเดินทางไปตัวเมืองระยอง ตรงนี้ก็ประมาณเดินทางประมาณสามสิบนาทีจ้ะ การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลย ถนนหนทางก็ดีมากๆนะครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราทีมงาน Home for You Property Group นะครับ เราจะพยายามหาบ้านสวยๆ มาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าจอมือถือเลยนะครับ ให้คุณลูกค้าสามารถชมบ้านนะครับ แล้วก็สามารถตัดสินใจเบื้องต้นก่อนที่จะมาชมบ้านตัวจริงกันเนาะไปเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันเลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์จะฮีทไปซะก่อนเนาะไป ถนนตรงนี้กว้างแปดเมตรนะครับถนนส่วนของโครงการนี้กว้างแปดเมตรนะครับตรงนี้จะอยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับอาจจะมีวัสดุอุปกรณ์นู่นนี่นั่นยังติดตั้งไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบ้านเลยดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้นะครับจะเป็นบ้านทรง โมเดิร์นนะครับตรงนี้เป็นบ้านโมเดิร์นเป็นบ้านเดี่ยวโมเดิร์นนะครับเป็นโมเดิร์นใหญ่นะครับ จะบอกว่าตรงนี้นะครับ พื้นที่ห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับตรงนี้มีสี่หลังนะครับแล้วก็สเปคก็คือสามนอนสองน้ำแล้วก็จอดรถยนต์ได้สองคันนะครับหน้าบ้านกว้างสิบเจ็ดเมตรนะครับ หน้าบ้านกว้างสิบเจ็ดเมตรแล้วก็ลึกถึงสิบสามเมตรเลยจ้ะหน้าบ้านใหญ่ๆนะครับหน้าบ้านกว้างถึงสิบเจ็ดเมตรเลยนะครับแล้วก็ลึกสิบสามเมตรเลยนะครับดูนะครับดูนะครับผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับตัวบ้านนี่ก็อยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับตรงนี้ก็ใช้ระยะเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆถึงสองเดือนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของ บ้านเดี่ยวโมเดิร์นนะครับ ตรงนี้จะเป็นโมเดิร์นใหญ่ มีสี่หลังนะครับผมจะบอกว่าตรงนี้พร้อมจองเลยนะครับพร้อมจองเลยจ้ะมีสี่หลังนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของโมเดิร์นเล็กต่อแล้วกันเนาะ ตรงนี้อันนี้จะเป็นโมเดิร์นพื้นที่สี่สิบตารางวานะครับอันนี้ก็บ้านสร้างเสร็จไปประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเหลือช่าง ติดตั้งระบบไฟอะไรพวกนี้เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านโมเดิร์นพื้นที่สี่สิบตารางวานะครับตรงนี้มีห้าหลังนะครับตรงนี้มีห้าหลังจ้ะ ตรงนี้สเปคคือสามนอนสองน้ำแล้วก็สองที่จอดรถนะครับหน้าบ้านกว้างสิบสองเมตรนะครับแล้วก็ลึกสิบสามเมตรนะครับลักษณะหน้าตาบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่าเดี๋ยวขออนุญาต เปิดประตูก่อนอ่าตรงนี้ก็จะได้ทุกหลังนี่จะได้รั้วสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้จอดรถยนต์ได้สองคันนะครับจอดรถยนต์ได้สองคันแล้วก็ภายในตัวบ้านก็จะเป็น built-in ทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนิดนึง นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น built-in แล้วก็ตรงนี้จะได้ในส่วนของฝ้าหลุมด้วยนะครับ ตรงนี้ได้เป็นฝ้าหลุมด้วยตัวบ้านก็สวยสะอาดตามมากเลยนะทำได้แบบว่าดูปลอดโปร่งมากเลยแสงสว่างดีมากๆเลย ประตูนี่ก็เป็นกระจกหน้าต่างบานอ่าเป็นประตูบานสไลด์นะครับตรงนี้เป็นกระจกตัดแสงอย่างดีเลยนะ อ่าเดี๋ยวอันนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆนิดนึงนะครับอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นสามนอน แล้วก็สเปคคือสามนอนสองน้ำนะครับนี่นะครับอ่า ตรงนี้อยู่ในระหว่างก่อสร้างวัสดุอุปกรณ์อาจจะยัง ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เดินทางมาได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับอันนี้จะเป็นโมเดิร์นสี่สิบตารางวานะครับหน้าบ้านกว้างสิบสามเมตรนะครับ หน้าบ้านกว้างสิบสามเมตร อ่าหน้าบ้านกว้างสิบสองเมตรครับแล้วก็ลึกสิบสามเมตรจ้ะหน้าบ้านกว้างสิบสองเมตรนะครับแล้วก็ลึกสิบสามเมตรจ้ะ อ่าความลึกเท่ากันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแบบเร็วๆเลยเนาะ นี่นะครับ นี่ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองนะครับ เป็นห้องน้ำส่วนกลางห้องน้ำใหญ่ๆเลยจ้ะวัสดุอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้เนาะ สวยๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของหลังบ้านกันต่อ อ่ะอันนี้จะเป็นส่วนของหลังบ้าน นี่นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในระหว่างช่างต่อเติมแล้วก็ติดตั้งอยู่นะครับ ตรงนี้ ตัวบ้านนี่จะเดินได้รอบตัวบ้านนะครับ พื้นที่จะเดินได้รอบเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของข้างบ้านนี่ทางโครงการนี้ก็เทพื้นซีเมนต์ไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เดินสะอาดสะอาดการเดินทาง การเดินรอบตัวบ้านนี่ก็สะดวกสบายครับ อ่า ดูนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่นะครับ ตัวบ้านนี่เดินได้รอบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของบ้านตัวอย่างกันเลยดีกว่า ซึ่งบ้านตัวอย่างนี่จะพร้อมเลยนะครับ จะเป็นบ้านทรงนอร์ดิกนะครับผม ตัวบ้านจะเป็นทรงนอร์ดิก จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ เราจะพยายามหาบ้านสวยๆมาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าจอมือถือเลยนะ คนไหนที่ชอบนะครับ บ้านแบบไหนยังไงนะครับ ก็โทรมาติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างของไลน์ได้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ อ่า คุณเปิ้ลสวัสดีครับ อ่า เดี๋ยววันนี้คุณเปิ้ลจะพาชมบ้านสวยๆนะครับ แล้วคุณพี่นะครับ คุณพี่เจ้าของโครงการนะครับเดี๋ยววันนี้ <laughs> แกมาชมบ้านอยู่พอดีเลยเนาะ แต่วันนี้ เราก็ขออนุญาตท่านเจ้าของโครงการแล้วนะครับ เราจะมาไลฟ์บ้านกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างเป็นบ้านแฝดนอร์ดิกเนาะ ตรงนี้เริ่มต้น สามสิบเจ็ด ตารางวานะครับ มีบ้านทั้งหมด สามสิบสี่ หลังนะครับ จะบอกว่าตรงนี้ผนังแยกทั้งหมดเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ผนังแยกทั้งหมดก็คือเป็นบ้านเดี่ยวไปเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่ะ แล้วตรงนี้สเปคคือสองนอนสองน้ำแล้วก็สองที่จอดรถนะครับ หน้าบ้านกว้าง สิบสอง เมตรนะครับ ความลึกคือ สิบสาม เมตรจ้ะ หน้าบ้านกว้าง สิบสอง เมตรนะครับ ลึก สิบสาม เมตรจ้ะ ตรงนี้จะได้เป็นรั้วสแตนเลสทั้งหมดเลยเนาะคุณเปิ้ลสไลด์โชว์หน่อย นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นรั้วสแตนเลสเลยเนาะ สวยๆเลยนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ได้รั้วไปก็คุ้มค่าเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมในตัวบ้านกันดีกว่า ตรงนี้จะจอดรถยนต์ได้สองคันเนาะ ตรงนี้ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยนะครับ ดูนะครับ กระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลย ตรงนี้จอดรถยนต์ได้สองคัน แล้วก็ในส่วนของ หลังคาโรงจอดรถนี่ หลังคาโรงจอดรถนี่ก็ต่อเติมให้อย่างสวยแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า ตรงนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างนะครับ จะมีเฟอร์นิเจอร์นู่นนี่นั่นครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับ ตรงนี้ประตูทางเข้าตรงนี้จะเป็นประตูกระจกตัดแสงอย่างดีเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้นะครับ ตัดแสงอย่างดีเลยนะครับ อ่า อ่ะ โหในตัวบ้านสวยมากเลยอะ ว้าวด้านล่างก็ปูกระเบื้องให้ยังสวยสดงดงามเลยเนาะ แล้วก็ตกแต่งได้อย่างแบบลงตัวมากเลยนะครับด้านบนนี่ก็จะเป็นฝ้าหลุมอย่างสวยเนาะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็มีโคมไฟตะเมาะตะแมะน่ารักมากเลยอ่ะเนาะเป็นบ้านสไตล์อังกฤษนะครับบ้านสวยมากๆเลยในส่วนของห้องโถงนี้ตกแต่งได้อย่างลงตัวเลยนะครับ อ่ะมีติดตั้งโซฟาตรงนี้จะได้ในส่วนของ built-in ด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ built-in ใช้จอทีวี
อ่าตรงนี้จะได้เป็น built-in เหมือนกันทุกๆหลังเลยนะครับจะบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ ห้องนอนห้องที่หนึ่งดีกว่าตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็โอ้โห built-in แบบสวยมากนะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้ built-in แบบสวยมากเลยอะ ตรงนี้ติดตั้งผ้าม่านให้ด้วยนะตรงนี้เป็นในส่วนของบ้านตัวอย่างเนาะติดตั้งผ้าม่านตัดแสงจะบอกว่าตรงนี้แสงสว่างดีมากๆเลยนะตัวบ้านเนี่ยแสงสว่างดีมากๆเลยแล้วก็ติดเออดูนะครับติดตั้งเตียงนู่นนี่นั่นลงตัวมากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำในตัวเนาะนี่นะครับว้าวตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์ของโมย่านะครับด้านข้างก็ปูกระเบื้องให้สูงถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับตรงนี้สวยสดงดงามมากๆเลยจ้ะแล้วก็มี
ด้านในมีห้องน้
rain shower ตัวใหญ่ไว้ให้สองไซส์เลยนะครับตรงนี้สำหรับคนตัวเล็กตัวใหญ่อาบน้ำคู่กันได้เนาะคุณเปิ้ลเนาะคนไหนตัวเล็กก็อาบอันเล็กไปคนไหนตัวใหญ่ก็อันใหญ่ไปเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรไว้ให้เพียบพร้อมหมดแล้วนะครับตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์ของโมย่าตรงนี้ไว้วางใจได้เลยเนาะโอ้โดนใจมากๆเลยจ้ะ เอาไปหนึ่งว้าวแล้วกัน อ่ะอีกนิดนึงตรงนี้ในส่วนของโครงการนี้ต่อ พวกสายเคเบิลทีวีนู่นนี่นั่นปลั๊กฟงปลั๊กไฟเอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะตรงนี้เนาะเหมาะสำหรับเป็นชั้นวางทีวีเลยเนาะติดตั้งชั้นวางทีวีตรงนี้ก็นอนดูทีวีแบบสะดวกสบายไปเลยนะครับ ว้าวโดนใจมากๆเลยจ้ะเป็นบ้านที่ราคาแบบอยู่ติดใจกลางเมืองด้วยแล้วก็บ้านหน้าตาสวยด้วยนะครับแล้วก็มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์ด้วยนะครับว้าว
ำห้องนอน
อ่ะตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับตรงนี้ก็ตกแต่งอย่างลงตัวนะ built-in ภายในเหมือนเดิมเนาะจะบอกว่าบ้านทุกหลังนี้ได้แบบนี้เหมือนกันหมดเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ในส่วนของ built-in เนาะอ่าโดนใจมากๆเลยนะครับดูนะครับ built-in นี่คือติดเลยนะครับติดกับตัวบ้านเลยนะว้าว
เป็นสัดส่วนเนาะ
โอ้เป็นสัดส่วนนี้มากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องถัดไปเนาะตรงนี้จะเป็นส่วนของโซนครัวเนาะตรงนี้จะมีประตูกระจกบานสไลด์นะครับตรงนี้เป็นกระจกตัดแสงด้วยเราก็สามารถปิดป้องกันกลิ่นอะไรพวกนี้เนาะตอนเราประกอบอาหารได้เนาะคุณเปิ้ลเนาะอ่าตรงนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับแยกเป็นสัดส่วนให้อย่างดีเลยนะครับ เหมาะสมสำหรับ วัยรุ่นคนเมืองเลยเนาะตรงนี้อ่า ตรงนี้จะเป็นส่วนของโต๊ะทานอาหารเนาะตรงนี้เป็นส่วนของโต๊ะทานอาหารนะครับตรงนี้ก็ตกแต่งอย่างลงตัวแล้วก็น่ารักเลยนะครับ มีโคมไฟสวยๆนะครับตกแต่งไว้เป็นแนวทางสำหรับลูกบ้านที่แบบหาบ้านสไตล์แต่งแบบแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลูกบ้านก็สามารถแต่งตามได้เลยนะครับอ่ะไปอีกหนึ่งว้าวแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่สองนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางเลยน้องเปิ้ลเนาะอ่าตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่สองด้านล่างก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างก็ปูกระเบื้องให้สูงถึงเพดานนะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรไว้ให้หมดแล้วมี rain shower ตัวใหญ่นะครับแล้วก็เป็นสุขภัณฑ์ของโมย่านะครับตรงนี้ไว้วางใจได้เลยนะครับแล้วก็นี่นะครับติดตั้งครบทุกสิ่งอย่างเหลือแค่เอาตัวแล้วหัวใจมาอยู่อย่างเดียวจ้าเอาไปอีกหนึ่งว้าวครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหลังบ้านกันต่อหลังบ้านนี้ก็จะปูกระเบื้องกันลื่นให้ เพียบพร้อมเลยนะคุณเปิ้ลเนาะจะมีในส่วนของปูกระเบื้องกันลื่นแล้วก็ในส่วนของพื้นเทพื้นซีเมนต์ให้ด้วยนะครับในส่วนของหลังบ้านตรงนี้ก็มีเคาน์เตอร์ล้างจานอย่างดีเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ตรงนี้จะมีซิงค์ล้างจานอย่างดีเลยแล้วก็มีด้านล่างจะมีช่องเก็บวัสดุอุปกรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์เลยเนาะตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เคาน์เตอร์ก็ทำความสะอาดง่ายติดตั้งเป็นในส่วนของกระเบื้องให้ด้วยเนาะตรงนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของหลังบ้านตรงนี้จะต่อระบบท่อน้ำทิ้งแล้วก็ระบบท่อน้ำเสียอะไรพวกนี้ไว้ให้หมดแล้วเนาะตรงนี้เราสามารถติดตั้งเครื่องซักผ้าได้เลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะซึ่งในส่วนของโครงการนะติดตั้งไว้ให้หมดแล้วนะครับดูนะครับจะมีท่อนู่นนี่นั่นคือครบถ้วนสมบูรณ์มากๆเลยจ้ะตรงนี้ก็แค่เหมือนเดิมนะครับเอาตัวแล้วหัวใจแล้วก็หิ้วกระเป๋าใจกับใจโซมๆมาแล้วกันเนาะตรงนี้มาอยู่ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของบรรยากาศด้านข้างแล้วกันเนาะตรงนี้ด้านข้างตรงนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างก่อสร้างเพิ่มเติมอีกเนาะตรงนี้ก็จะเปิดเปิดขึ้นมาอีกเฟสหนึ่งเนาะ ทั้งหมดคือสี่สิบสามหลังนะครับอย่างที่แจ้งไปเลย
ไม่เหงาแน่นอนเนาะ
อ่าแล้วก็ตัวบ้านนี้ก็ใกล้ชิดกับเพื่อนบ้านเลยตรงนี้เนาะ มีมีความเป็นส่วนตัวด้วยแล้วก็ไม่เหงาด้วยนะครับ อ่าตรงนู้นไปแล้วแจ้งไปแล้ว อ่ะตัวตัวบ้านนี้ด้านข้างนี่สามารถเดินได้รอบเลยนะครับตรงนี้ เป็นบ้านที่ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆเลยนะครับตรงนี้ทางโครงการนี้ก็เทซีเมนต์ไว้ให้หมดแล้วเนาะตรงนี้แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านี่จะมีส่วนของดินด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแผนด้านล่างนิดนึงในส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีส่วนของดินด้วยดินตรงนี้นะครับจะบอกว่าตรงนี้เราก็สามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้เลยนะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ปลูกพืชผักสวนครัวได้เลยหรือว่า เราจะตกแต่งเป็นหญ้าสนามก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะอาจจะขออนุญาตเดินรอบนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงตัวบ้านเดินได้รอบเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีระบบท่อประปานู่นนี่นั่นครบถ้วนสมบูรณ์เลยนี่นะครับ จะบอกว่าเป็นบ้านที่สวยมากๆเลยนะโดนใจผมมากๆเลยแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ก็ ดีทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าตัวบ้านเนี่ยหลังคา ซี แพ็ค ทั้งโครงการเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ
เหลือไม่กี่หลังแล้วนะคะ
อ่าจะบอกว่า
ลูกค้าจอง
เหลือเพียงแค่ไม่กี่หลังนะครับคนไหนที่สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างของไลฟ์ได้เลยนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างของไลฟ์ได้เลยแล้วก็สามารถไปรับชมบ้านแบบต่างๆหลายๆพื้นที่หลายๆราคาหลาย หลายๆแนวเนาะที่เพจของพวกเราได้เลยนะครับที่ขึ้นด้านล่างของไลน์ได้เลยนะครับเพจของ Home for You นะครับพวกเราจะบริการบ้านสวยๆเสิร์ฟให้ถึงมือลูกค้าที่จอมือถือเลยเนาะดูง่ายๆตัดสินใจง่ายๆเนาะแล้วเราชอบแบบไหนยังไงเดี๋ยวเรามาคุยราคากันนู่นนี่นั่นจะบอกว่าเราให้ของแถมแล้วก็โปรโมชั่นมากมายเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ โอเค ผมปล่อยมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาทวนสเปคกันอีกรอบดีกว่า
พูดถึงเรื่องของแถมหน่อยนะ
อ่ะในส่วนของแถม อีกนิดนึงอีกนิดนึงตรงนี้นะครับจะบอกว่า ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทนิดๆเองนะครับแล้วก็แถมเงินทำทุนให้ สูงสุดหลายแสนบาทสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีแล้วก็ประวัติดีนะครับอ่าแล้วก็เรามีบริการและปิดหนี้ให้ฟรีด้วยนะครับแล้วถ้าหากว่าแนะนำเพื่อนมาซื้อบ้านกับเราเราก็ให้ค่าแนะนำไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคุณเปิ้ลเนาะเอาไปอีกหนึ่งว้าวจ้ะแล้วก็อีกนิดนึงนะครับขอแจ้งนิดนึงสำหรับลูกค้าที่อาชีพอิสระแล้วก็ค้าขายนะครับเคยกู้ไม่ผ่านเราช่วยได้นะครับย้ำนะครับอาชีพอิสระแล้วก็ค้าขายเคยกู้ไม่ผ่านเราช่วยได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวหลังไมค์มาคุยกันเนาะเดี๋ยวเราหลังไมค์มาคุยกันเนาะโทรมาติดต่อสอบถามที่คุณเปิ้ลได้เลยนะครับโอเค ขอแจ้งนิดนึงอีกนิดนึงตรงนี้ทำเลใกล้กับตรงไหนบ้างเอ่ยตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนอรวินใกล้กับแยกมาบเตยกับใกล้กับตลาดนัดวังตะผินตรงนี้เดินทางเพียงแค่ หนึ่งนาทีถึงสามนาทีเองนะคุณเปิ้ลเนาะและถ้าหากว่าจะเดินทางไปห้าง ซี เค Plaza นะครับแล้วก็วัดมาบเตยวัดไพศาลนะครับตรงนี้เดินทางเพียงแค่ห้านาทีเองจ้ะและถ้าหากว่าจะเดินทางไปตลาดบนตลาดล่างตลาดปลวกแดงโรงเรียนบ้านมาบเตยโรงเรียนบ้านปลวกแดงสถานีตำรวจปลวกแดงตรงนี้เดินทางเพียงประมาณห้านาทีเองจ้ะและถ้าหากว่าจะเดินทางไปทำงานนะครับหรือว่าเดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมนั่นเอง เดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด ตรงนี้เดินทางเพียงแค่หกกิโลเมตรเองจ้ะการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ และถ้าหากว่าจะเดินทางไปสยาม สยามอีสเทิร์นตรงนี้เดินทางประมาณสิบห้านาทีจ้ะแล้วก็จะเดินทางไปนิคมอมตะซิตี้ตรงนี้ประมาณสิบหกนาทีนะครับและถ้าหากว่าจะไปนิคมเหมราชบอวินตรงนี้ก็ประมาณยี่สิบนาทีจ้ะและถ้าหากว่าจะเดินทางไปตัวเมืองระยองในเขตตัวเมืองระยองตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบนาทีนะครับการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับโอเคเรามาแจ้งในส่วนของโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่า โปรโมชั่นนี่มีอะไรบ้างเอ่ยโปรโมชั่นนี่คือฟรีมิเตอร์น้ำนะครับต้องไหมคุณเปิ้ลแล้วก็มิเตอร์ไฟฟ้านะครับโอเคแล้วก็ถังน้ำนะครับแล้วก็ ฟรีปั๊มน้ำนะครับโอ้โห แล้วก็โดนใจเนาะตรงนี้ได้อาบน้ำกันไม่ต้องห่วงเนาะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้อาบน้ำทำงานตอนเช้าเนาะเพราะว่าตรงนี้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแล้วก็ชุด built-in ทีวีนะครับด้านในเนาะแบบเมื่อกี้นี้เนาะได้ชุด built-in หมดเลยแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวนะครับแล้วก็แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ให้อีกหนึ่งเครื่องครับแอร์ตัวใหญ่เนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เลยแล้วก็ปูกระเบื้องที่จอดรถนะครับด้านหน้านะครับสวยๆเลยนะ แล้วก็ประตูรั้วสแตนเลสนะครับโอ้โหอันนี้คุ้มค่ามากเลยนะจะบอกว่าส่วนตัวผมชอบรั้วสแตนเลสมากเลยนะค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับตรงนี้เอาไปหนึ่งว้าวเลยอันนี้โดนใจผมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ฟรีโอนด้วยนะครับโอ้โหของแถมเยอะมากๆเลยนะครับโอเคอันนี้เป็นส่วนของของแถมในส่วนของโครงการนะครับแล้วก็จะมีของแถมพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้สำหรับลูกค้าที่ลังเลอยู่นะไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่าเรามีของแถมพิเศษเพิ่มเติม จากทีมงาน Home for You เพิ่มเติมให้อีกเจ็ดรายการนะครับบวกเพิ่มเข้าไปอีกเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้เราให้ทุกหลังเลยนะครับหนึ่งแถมชุดผ้านวมชุดใหญ่ให้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็สองแถมหม้อทอดไร้น้ำมันให้นะครับแล้วก็สามแถมหม้อสุกี้ชุดใหญ่ให้หนึ่งชุดจ้ะแล้วก็สี่แถมพัดลมฮาตาลิตัวใหญ่ให้หนึ่งตัวจ้ะแล้วก็ห้าแถมเครื่องปั่นผลไม้นะครับแล้วก็หกแถมกระติกน้ำร้อนนะครับแล้วก็เจ็ดแถมชุดมีดทำครัวจ้ะจะบอกว่าของแถมชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่แล้วจ้ะ
ได้ ของแถมแบบอิ่มๆจุกๆไปเลยจ้ะโอเคโอเค มา แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับไม่มีภาระแล้วรับรวมอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับขึ้นไปกู้ได้เลยนะจ๊ะแล้วถ้าหากว่าจะกู้ร่วมนะครับกู้สูงสุดได้สามคนนะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ย้ำนะครับอาชีพอิสระแล้วก็ค้าขายนะครับเคยกู้ไม่ผ่านเราช่วยได้นะครับอาชีพอิสระแล้วก็ค้าขายเคยกู้ไม่ผ่านเราช่วยได้ตรงนี้เดี๋ยวหลังไมค์มาคุยกันเนาะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีบ้านนะครับติดปัญหาแบ็คลิสต์เรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยแก้ไขแล้วก็รับปิดหนี้ให้ด้วยนะครับดูเป็นเคส by เคสไปเลยจ้ะ แล้วก็สำหรับท่านที่เครดิตดีผ่อนปกติแถมภาระเยอะผ่อนไร้ทางนะครับอยากรวมหนี้มาผ่อนบ้านทางเดียวเราก็ยินดีให้คำแนะนำนะจ๊ะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษเพียงท่านแนะนำเพื่อนมาซื้อบ้านกับเรารับค่าแนะนำไปเลย หนึ่งหมื่น บาทเรามีคติประจำใจในการทำงานมีอยู่สามอย่างนะครับหนึ่งจริงใจสองจริงใจสามจริงใจแล้วก็สี่ผมหน้าตาดีที่สุดในปลวกแดงไปเลยนะครับโอ้โห จะบอกว่าพวกเรามีแต่ความจริงใจให้เนาะวันนี้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ขอจบ อี พี ไว้ที่ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ล่ายาวสวัสดีครับ mini heart จ้า mini heart mini heart ชอบบ้านหลังไหนก็ทักมานะจ้าบ๊ายบายบุ้ย